สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สอบเพิ่มรวม 20 ประเด็น โฆษก อสส ยืนยันสอบเพิ่มรวมทั้งหมด 20 ประเด็น จากกรณีเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีแตงโมว่า ล่าสุดอัยการจังหวัดนนทบุรี สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำสำนวนการสอบสวนใหม่เพิ่มเติมอีก 10 กว่าประเด็น เนื่องจากอัยการเห็นว่าสำนวนที่ส่งมายังไม่สมบูรณ์ ไม่รัดกุมเพียงพอที่จะส่งฟ้องผู้ต้องหาได้ อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาได้มีการเปิดเผยว่า เท่าที่ทราบจากทีมอัยการจังหวัดนนทบุรี รับผิดชอบคดีแตงโม มีการสั่งพนักงานสอบสวน กลับไปสอบสวนเพิ่มเติมหลายประเด็น ประมาณ 20 ประเด็น เพื่อให้สำนวนละเอียดรอบคอบ รัดกุมที่สุด จากที่ดูแล้วอัยการให้พนักงานสอบสวนกลับไปเพิ่มเติมเยอะมาก จึงไม่สามารถกำหนดเวลาส่งกลับที่แน่นอนได้ อาจจะส่งผลให้ทางตำรวจ ส่งสำนวนกลับมาไม่ทันการนัดรายงานตัวกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง 6 คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา แต่ทุกคนยังต้องเดินทางมารายงานตัวกับทางอัยการจังหวัดต่อไปในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ